วงการพระเนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไปผมว่าน่าจะดีขึ้นนะ ที่บางคนบอกว่ามันแย่เนี่ย ผมมองแล้วว่า ทิศทางในอนาคตเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น เพราะสังเกตจากหลายเกจิอาจารย์นะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยการเช่าหาวัตถุมงคล นะก็จะเป็นบางองค์แต่เดี๋ยวนี้เราเห็นการสั่งจองกับเกจิหลายๆองค์บางองค์ไม่ใช่เกจิระดับ ดังนะแต่วัตถุมงคลก็มีคนสั่งจองเต็มจำนวนเหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่านะวงการพระเนี่ยยังไปได้ดีอยู่นะครับนะวัตถุมงคลใหม่ ที่ นะที่เราเอามาเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับนะผมทดลองดูเนี่ยท่านรู้ไหมแปลกอ่ะ พระเนี่ยนะครับขนาดพระสร้างนะสร้างเมื่อปี39ท่านรู้ไหม นะสร้างเมื่อปี39เนี่ยนะคนที่อยากจะได้เขาอยากจะได้ในราคาถูกมากนะ แต่ว่าพระใหม่แท้ๆเขากล้าสู้ให้แพงกว่าด้วย เห็นไหมฮะพระเพิ่งออกใหม่เนี่ย นะ1,000 2,000เขาสู้พระเก่าขนาดผ่านมาตั้งเป็น10 20 ปี30 ปี นะหลักพันเขายังไม่สู้เลย เราจะเห็นเลยว่า เดี๋ยวนี้เนี่ย วัตถุมงคลไม่ได้อยู่ที่อายุของวัตถุมงคลนะ มันอยู่ที่ความต้องการของผู้คนต่างหากฮะ พระถึงจะเก่าขนาดไหนมีอายุขนาดไหนถ้าผู้คนไม่รู้จักแล้วก็ไม่มีความต้องการหรือรู้จักแต่ไม่ต้องการราคาก็ไม่ไปฮะ นั่นนี่ท่านอย่าไป เทียบเลยนะครับว่ามันต้องเป็นพระนะต้องเป็นพระเก่าถึงจะได้ราคานะครับเดี๋ยวนี้พระใหม่ก็ได้ราคานะอย่างพระเก่ากับพระใหม่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ในทีนะครับแล้วแตกต่างผมบอกว่า แตกต่างกันเนี่ย คือเอาเข้าจริงๆนะพระเก่าเนี่ยเวลาที่คุณขายไปเนี่ยผมบอกว่าทุกคนฮะ ทุกคนนะที่อยู่วงการพระ ท่านเลือกเอานะครับว่าท่านจะขายพระเก่าหรือพระใหม่ นะพระเก่าอาจจะได้เม็ดเงินค่อนข้างสูงนะ แต่เวลาเขากลับมามันก็สูงเหมือนกันนะ ท่านเคยนะที่วิกฤตที่เกิดขึ้นท่านรู้ไหมว่าเซียนพระเดือดร้อนไปทั้งหลายคน นะอีตอนเขาขายออกเนี่ยนะครับที่ผมได้ยินมานะเซียนพระเนี่ย เวลาเขาขายออกเนี่ย ซื้อของเขาไปทีละองค์ฮะ นะซื้อไปทีละองค์องค์นี้ 300,000 องค์นี้ 200,000 องค์นี้ 50,000 องค์นี้ 30,000 คือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เวลาที่คนซื้อเขาเดือดร้อนเขาเทคืนมาหมดเลยอะนะคือตอนออกเนี่ยเขาก็จะได้เงินมานะเป็นคล้ายๆเหมือนผ่อนส่งอะนะได้เงินมาเรื่อยๆแต่พอตอนที่เขาจะขายคืนเนี่ยเขายกมาทั้งล็อตเลย นะขายคืนถึงจะหักเปอร์เซ็นต์เขาก็ยอมอ่ะ ทีนี้การยกคืนทั้งล็อตเนี่ยผมบอกนะครับว่ามันกระเทือนนะ มันกระเทือนนะครับเพราะว่านะบางคนเขาไม่ได้ นะเขาไม่ได้เก็บเงินนะฮะ เขาขายไปขายไปขายไปแล้วเงินเขาก็เอาไปใช้อย่างอื่นนะ เงินเขาก็ไปใช้อย่างอื่นไปซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรแล้วเนี่ยนะครับอยู่ๆวันดีคืนดีเนี่ยพระที่ตัวเองขายไปมันกลับมาหมดเลยอะนะตรงนี้เดือดร้อนนะไม่ซื้อก็ไม่ได้นะครับจะไปบอกไม่ซื้อก็ไม่ได้แล้วก็ทยอยซื้อทีละองค์สององค์ก็ไม่ได้อีกเพราะเขาต้องการเงินก้อนนี่คือปัญหาของคนขายพระเก่านะครับมันก็มีอยู่นะ มันมีอยู่ถึงว่า ท่านใจเห็นคนขายพระเก่าเนี่ย นะขายพระเก่านะฮะ เขาจะมีตู้เซฟอยู่ใกล้ๆเลยสำรองไว้เลยนะ แล้วในตู้เซฟเนี่ยต้องเป็นเงินที่สามารถจะสำรองจ่ายได้เลยนะครับ เพราะว่าการซื้อมาขายไปของพระเก่าเม็ดเงินมันสูงจริงฮะแต่เวลามันกลับมาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะมันมีรอบที่มันจะวนกลับมานะครับ นะถ้าเกิดว่ากลับมาเนี่ยผมบอกนะครับถ้าสายป่านท่านไม่ยาวจริงจบเหมือนกันนะ ไอ้ประเภทว่านะสายป่านไม่ค่อยมั่นคงแต่ไปขายพระเก่านะ สายป่านไม่มั่นคงแต่ไปขายพระเก่าอย่างเงี้ยนะเอาพระเก่ามาขายนะขายองค์ละ 200,000 300,000 400,000 500,000 นะ20 องค์ นะอยู่ๆนะเอาเงินไปซื้อรถซื้อบ้านปรากฏว่าไอ้20 30 องค์มันกลับมาแล้วจำเป็นที่คุณจะต้องซื้อคืนด้วยนะครับเพราะว่าคุณมีข้อ ตกลงกับเขาไว้ว่าถ้าคืนหักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับก็จะมีตรงนั้นเนี่ยผมบอกนะครับว่าพระเก่าไม่ง่ายฮะ ใครจะขายพระเก่าก็ต้องคิดให้หนักนะครับการเข้ามาวงการใหม่ๆเนี่ยแต่พระใหม่ไม่มีลักษณะอย่างนั้นนะครับนะขายไปเท่าไหร่ก็ไม่มีการผูกมัดรับคืนนะฮะ มันอยู่ที่คนซื้อไปฮะ นั้นเนี่ยตรงนี้ถึงจะเขาเอามาขายคืนราคาเม็ดเงินมันก็ไม่ค่อยเยอะ นะอย่างองค์ละ500 บาทองค์ละ 1,000 บาทองค์ละ200 บาทไม่มีใครวนกลับมาหรอกครับ แต่ถ้าพระใหม่ที่มันดีดราคาไปเป็นหมื่นเป็นแสนไอ้อย่างนั้นอาจจะมีวนกลับมานะอย่างนั้นอาจจะมีวนกลับบ้างแต่ว่า พระใหม่เนี่ยยากนะเขาไปแล้วเขาก็ไปเลยไปแล้วไปรับไม่กลับมาฮะ นะไม่มีการหวนคืนนอกจากคุณอยากจะไปซื้อเขาคืนเท่านั้นแหละ นะไปเสนอราคาให้เขาเพื่อจะออกเอาคืนมานะเพราะว่าคุณมีลูกค้าที่ต้องการนะมันมีนะครับ มันมี อย่างพระขุนแผนเนี่ยบางรุ่นน่ะ นะคุณแดงต้องไปซื้อกลับมาขุนแผนไม่มีนะคุณแดงต้องไปซื้อกลับมาไปหาซื้อมาให้ลูกค้าไอ้อย่างนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ นะมันเกิดขึ้นได้ เอาละนะครับท่านดูฮะแล้วผมสนับสนุนท่านนะท่านดูรายการผมนะท่านดูแล้วก็เก็บข้อมูล นะเก็บข้อมูลเอาไว้ว่าท่านจะยึดเป็นอาชีพหรือนะจะดูแล้วมีความสุขผมบอกว่าการคุยเรื่องพระเนี่ย ท่านรู้ไหมว่ามันมีความสุขกว่าไปคุยเรื่องอื่นนะฮะ ผมรวยมากหลวงพ่อรวยแต่มาตันที่หลวงพ่อพัดเงินไปจมที่ นะที่อะไรล่ะรายการจองนานแล้วพระสร้างเยอะขายไม่ทันครับความผิดผมเองโลภไปครับอาจารย์ถูกต้องฮะ คุณต้องโทษตัวเอง <laughs> ต้องโทษตัวเองอย่าไปโทษคนอื่นนะโทษตัวเองแล้วก็เริ่มใหม่นะไม่สายหรอกครับนะแต่อย่าไปโทษคนอื่นนั้นผมบอกแล้วการจองเนี่ยจองพระการพิจารณาพระนะมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องพิจารณาเหมือนคุณเล่นหุ้น นะคุณไปลงผิดตัวแล้วคุณก็ไปโทษคนนู้นคนนี้เขาไม่ได้นะครับนะคุณต้องโทษตัวเองว่าคุณตัดสินใจผิดนะครับแล้วก็เริ่มใหม่นะอย่าไปโทษตัวเองนานนะครับ นะอย่าไปโทษตัวเองนานเรามาเริ่มใหม่แล้วก็ดูทิศทางให้ดี คุณอัครพลจริงที่สุดครับคุณไพบูลย์คุณ นะสุรินทร์คนนอกคุณธนิตนะคุณซี คุณธนิตสวัสดีตอนเย็นครับอาจารย์อัครพลพระขายได้แต่เนื้อบนบนกับเลยสวยครับ ถ้าเลย ไม่สวยเนื้อขาดทุนแน่ครับอาจารย์นะฮะ คุณนุกูลคุณฉัตรชนกได้แนวทางเล่นพระใหม่เพราะฟังจากอาจารย์นี่แหละค่ะโอ้นะดีนะครับดีครับนะเสริมเข้าไปฮะ นะคุณซีสวัสดีครับอาจารย์คุณวิน นะนี่นะชาวต่างประเทศเยอะ นะผมไม่รู้จะทักยังไงนะฮะ นี่ชาวต่างประเทศเยอะนะครับที่ ดูกันอยู่ในรายการนะคุณกมล นะคุณวรพจน์คุณอำนาจ นะอาจารย์พูดได้ถูกต้องครับ คุณโจนัสนะฮะคุณไพฑูรย์นกกระจอกทเวศสุวรรณราคาแรงครับ คุณนกอาจารย์ครับเหรียญเงินทุกรุ่นทำไมสร้างน้อยแล้วหาซื้อเก็บไม่ได้ นะคำถามดีนะฮะ คำถามดีเหรียญเงินเนี่ยรองจากเหรียญทองนะ นะรองจากเนื้อทองคำนะฮะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเนื้อที่โดดเด่นมากที่สุดที่คนอยากได้คือเนื้อนวโลหะ นะการสร้างนะวัตถุมงคลทุกรุ่นต้องมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวโลหะเนื้อสัตตะโลหะเนื้ออัปปะก้าเนื้อทองแดงทองเหลืองแต่เดี๋ยวนี้มันมีเนื้อแตกออกมาเยอะ นะมีเนื้อแตกออกมาเยอะแล้วเนื้อที่เคยได้รับความนิยมอย่างเนื้อนวะ ความนิยมน้อยลง นะน้อยลงคนกลับไปเลือกการเล่นถ้าจะเล่นนวะกลับมาเล่นเงินเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย นะเดี๋ยวนี้เขามีวิวัฒนาการในการทำให้มัน มีสิ่งที่เข้ามาอยู่สอดเข้ามานะสอดเข้ามาในแต่ละเนื้อ อย่างสมมุติว่าเขาจะเก็บเนื้อทองคำ เขานะราคามันสูงเขาก็เลยเก็บเนื้อเงินหน้าทองคำมันมีกลางอยู่ฮะ เท่ากับว่ามีมาขั้นอยู่นะเมื่อก่อนมันมีเนื้อทองคำแล้วก็มาเนื้อเงินเดี๋ยวนี้มันมีมาเนื้อกลางมาขั้นอีกทีนะก็คือเนื้อเงินหน้าทองคำเห็นไหมฮะมันมีมาขั้นมันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเนื้อของนวโลหะซึ่งหลายคนเนี่ยยังเข้าใจเนื้อนวโลหะ ไม่ชัดแจ้งแล้วอีกอย่างเราจะเห็นนะครับว่าเนื้อนวโลหะเนี่ยเป็นเนื้อที่มีทองคำผสมเข้าไปนะทำให้เป็นเนื้อที่น่าสนใจแล้วน่าเล่นแต่ว่าหลังๆมาเนื้อนวโลหะกลับไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะก็จะมาเนื้อเงินส่วนที่คุณถามนะครับว่า เนื้อเงินทุกรุ่นสร้างน้อยเพราะว่าผมบอกว่าเนื้อทองคำกับเนื้อเงินเนี่ยนะเขาสร้างเยอะไม่ได้ครับนะเพราะเนื้อทองคำนะราคาต้นทุนมันสูงเนื้อเงินราคาต้นทุนก็สูงเมื่อราคาต้นทุนสูงเนี่ยเวลาทำออกมาแล้วคนสั่งจองน้อยมันก็จะไปแบกรับภาระนะตรงนั้นเขาเลยทำออกมาไม่เยอะฮะ ทำออกมาไม่เยอะนะครับ นะก็ถ้าท่านชอบท่านก็ลองดูแล้วกันนะครับหนุ่มเมืองฟ้าแดดผมก็เคยไปครับเมื่อปี 2548 ผมเช่าเทพจำแรงมา2 องค์ของครูบากฤษณะองค์ละพันแต่ชาวต่างชาติเช่าองค์ละ10,000 กว่าบาทฮะเนี่ยครับ นะตอนก่อนเนี่ยผมบอกฮะก่อนที่คนจะวัยรุ่นยุคนี้จะมารวยกับหลวงพ่อรวยเนี่ย นะคนสมัยเมื่อก่อนรวยกับนะครูบากฤษณะเยอะ นะไปได้ดีจากครูบากฤษณะนี่เยอะมากนะครับ นะคุณบิ๊ก เรื่องจริงครับอาจารย์เก็บพระยังมีโอกาสถูกหวยครับแล้วแต่ดวงใครดวงมันครับ คือเขาพูดให้มันชัดเจนเนี่ยคือเล่นพระนี่มีโอกาสถูกหวยก็คือว่า นะถ้าคุณซื้อหวยนะพอตรวจแล้วไม่ถูกต้องทิ้งเลยนะ แต่เล่นพระมีโอกาสถูกหวยเพราะว่านะท่านเก็บไว้เนี่ยนะบางรุ่นเนี่ยพอรอบมันมาเนี่ยนะครับนะท่านเก็บไว้เยอะๆเนี่ยท่านขายแล้วได้กำไรฮะ นะอย่างคนที่เขารวยหลวงพ่อรวยที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟังเนี่ยหลวงพ่อรวยวัดตะโกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาขายนะตอนนั้นเขาขายไป3 ล้านนะวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเขาบอกว่าถ้ามาขายหลังจากนั้นมาเขาจะได้5 ล้าน นะมันหายไป2 ล้านเลยฮะ แต่ใครจะคิดล่ะว่าถ้าเขาไม่ขายวันนั้นเกิดมาวันนี้มันเกิดราคามันตก3 ล้านก็จะไม่ได้อะนะ มันก็จะเนี่ยไม่ได้ใครจะไปรู้อะฮะมันคาดการไม่ออกหรอกของพวกเนี้ยนะบางทีมันมามันไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าขายแล้วได้กำไรขายไปก่อนได้นะครับ นะคุณพุทธินันท์สวัสดีชาติอาชาในสวัสดีครับจิรยุท้าวเวสวสุทัศน์ผมมีปี35ฮะคุณอเล็กคุณอันอันหมูปิ้งเกี๊ยวกุ้งสวัสดียามค่ำครับอาจารย์ FC เกาหลีเหนือครับ นะคุณอันอันได้ความรู้เพิ่มขึ้น ดูอาจารย์ค่ะนะฮะเนี่ยฮะนี่ผู้หญิงเยอะนะครับนี่หลังๆมาผู้หญิงมานะมารายการผมเยอะมาก ตูมตามอาจารย์ครับ นวโลหะทุกวันนี้เขาผสมทองคำด้วยไหมครับ คำถามดีนะคำถามดีนะครับจริงๆเขาต้องผสมอะแต่ผมไม่รู้นะ ว่านะที่ไหนเขาจะยืนยันไหมว่าเขาผสมนะแต่ว่า จริงๆเนื้อนวโลหะเนี่ยตามหลักแล้วมันต้องมีนะต้องมีทองคำผสมฮะ นะ คุณเปิ้ลเหรอนกกระจอกแบ็คโรเดียมครับกำลังมาฮะนี่เป็นเนื้อที่แปลก นะไอ้แบ็คโรเดียมเนี่ยนะเป็นเนื้อที่แปลกที่ผมเนี่ยอยู่วงการพระมานานผมก็ <laughs> นะเพิ่งมารู้จักกันตอนหลังนะฮะนะเนื้อนี้แล้วเขาก็มานิยมกันทำไมเนื้อแบ็คโรเดียมถึงได้รับความนิยมก็ผมบอกแล้วอะฮะ คนเล่นพระเนี่ยนะมันขยับอายุลงมาฮะ ขยับอายุลงมาเพราะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้หันมาเล่นพระเยอะนั้นมุมมองของวัยรุ่นจะแตกต่างจากคนเก่าอย่างคนเก่าเขาเช่าเห็นไหมเขาจะเช่าเนื้อนวะเนื้อเงินแต่วัยรุ่นน่ะ ที่เขาเอามาเขาเอาว่ามันทันสมัยมันงดงามมันสวยงามแล้วออกตัวได้ เขาก็เอาอย่างนี้มาอย่างแบ็คโรเดียมนะครับอันนี้นะคนขายเท่านั้นน่ะเขาถึงจะมองตลาดของเขาออกฮะ คุณบุญล้อมสวัสดีครับอาจารย์คุณชลินสวัสดีครับ นะผู้บ่าวคุณแม็กคุณนุกผมอยู่ท่าเรือแหลมฉบังเหรียญหลวงพ่อพัดกับเหรียญหลวงพ่อทองส่งลงกล่องส่งออกไปมาเลกับฮ่องกงเยอะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมนะครับอันเนี้ยนะคนวงนอกไม่ค่อยรู้แต่คนวงในเขารู้นะผมไม่แปลกใจหรอกครับนะฮ่องกงอ่ะกับมาเลน่ะมาเลเนี่ยเขาเล่นพระไทยอยู่แล้วฮ่องกงเขาก็เล่น นะแต่ว่าเขายังไม่เยอะเพราะว่าฮ่องกงจริงๆราคาเขาโดดนะ พระเนี่ยเวลาไปฮ่องกงเนี่ยราคามันโดดมากเลยนะครับ นะท่านดูฮะอย่างพระขุนแผนเนี่ย 2,000 บาทอยู่ประเทศไทยนะไปฮ่องกง 8,000 นะเพราะว่าค่าเงินของเขามันต่างกับเรานะไปขายที่นั่นก็โดดฮะราคามันโดดนะนั่นถึงบอกว่านะพระเนี่ย พระไทยเนี่ยนะถ้าหลุดออกไปต่างประเทศโดยเฉพาะฮ่องกงนะครับคนไทยไม่กล้าซื้อกลับมา นะคนไทยไม่กล้าซื้อกลับหรอกเพราะว่าราคามันโดด แต่ ท่านเชื่อไหม มีคนไทยใจถึงด้วยนะ ยุคนี้มีคนไทยใจถึงด้วยนะ ฮ่องกงเนี่ยเขาลงโพสต์ลงเขาเปิดราคาเข้าไปซื้อกลับมาเฉยเลยอะนะไปซื้อกลับมาเฉยเลยอะ เอากับเขาสินะคนไทยนี่ไม่ธรรมดานะบทอยากได้ขึ้นมาเนี่ย นะเขาเอากลับมาเลยนะครับนะเราเห็นนะครับอย่างพระขุนแผนเนี่ย นะบางเนื้อบางพิมพ์เนี่ยฮ่องกงเขาได้ไปแล้วเขาไปตั้งราคาใหม่ นะโอกาสที่จะกลับมาประเทศไทยเนี่ยผมบอกว่าน้อยมาก นะเพราะว่า ราคามันสูงอ่ะนะไปอยู่สูงแล้วคนไทยเอากลับมาแล้วจะมาขายยังไงแต่ก็ยังมีไปเอากลับมา แปลกครับนั่นคนไทยเนี่ยเผลอๆเนี่ยถ้าสู้เนี่ยเขาก็สู้จริงๆนะเขาก็ไม่เกี่ยงราคาเหมือนกันโพสต์มาก็โดนน่ะ นะโพสต์ลงมาก็โดนน่ะเห็นไหมครับนั่นผมบอกว่า นะยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นะผู้ชายเข้ามาเจอ100ผู้ชมดีใจด้วยครับอาจารย์โอ้ครับขอบคุณฮะนะคุณอนุพงศ์สวัสดีครับอาจารย์คุณสำราญโจ๊กพิษณุโลกศิษย์นะวัดวังแดงใต้สวัสดีครับนะสวัสดีครับ